และนี่คือของใหม่ส่งท้ายปีที่บอกได้เลยว่า
อร่อยอ่ะ
คือขึ้นฟีดบ่อยมากค่ะ ขนมพับไต้หวัน YUTIAN เซียนพัฟพัฟครีมพุดดิ้งคาราเมลที่ฮิตมากในญี่ปุ่นและไต้หวันเจ้าแรกในไทย เชฟคือบินไปเรียนสูตรที่ญี่ปุ่นเลยนะ จุดเด่นของเขาคือแป้งพับที่กรอบนอกแต่นุ่มใน มีมาพร้อมไส้ครีมเนียนละมุนไม่หวานเลี่ยนรสหวานกำลังดี
นี่กินเพลินหันมาอีกทีคือหมดกล่องเลย เพื่อความอร่อยสุดเขามีวิธีการกินอยู่ข้างกล่องด้วยนะ
พิกัดร้านอยู่บรรทัดทองค่ะ แต่ตอนนี้YUTIAN ขอเชิญเข้าร่วมแคมเปญ
เพื่อรับสิทธิพิเศษมากมายในวันเปิดร้าน
ฉลองเปิดร้านวันแรกรับคูปองส่วนลดไปเลย 50%จำนวน 100 ท่านแรก
และอีก 50 ท่านรับส่วนลดไปเลย 20%
ที่สำคัญอันนี้จดนะ เพียงแค่เพื่อนๆกดไลค์เพจหรือแชร์โพสต์นี้เป็นสาธารณะ และแสดงโพสต์นี้ให้พนักงานที่ร้านดูรับพัฟฟรีไปเลย ตอนที่ 2 เพียงคอมเมนต์และแท็กเพื่อนที่อยากจะพามาทาน รับไปเลยค่ะ1แถม1
ตอนที่ 3 รับของแถม
ถ่ายรูปหน้าร้านโพสต์ Facebook หรือว่า IG ใส่แฮชแท็กร้านเช็คอินรับส่วนลด 50%ในรอบถัดไป และสุดท้ายแค่เพื่อนๆบอกว่ามาจาก Tiewgubjhapat ก็รับทันทีของแถมไปเลย
เตรียมพุ่งตัวไปเลยและใครที่ไปจัดแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาเม้าท์มอยกันบ้างนะ